สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iYom Biz Inspiration อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการประกาศงบประจำปี หรืองบที่มีรอบบัญชีสิ้นสุดณสิ้นปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมากัน จึงมีหุ้นปันผลที่กำลังจ่อขึ้น เอ็กซ์ ดี จำนวนมาก และสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เราก็จะมาว่ากันต่อด้วยหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม หรือวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ อย่าลืมแวะกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับช่วง หนึ่งถึงสี่ มีนาคมนะครับ อันที่จริงเนี่ยจะมีหุ้นทั้งหมดที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในช่วงนี้ ทั้งหมดประมาณสัก ยี่สิบสี่ หุ้นด้วยกันนะครับ ณ วันที่สำรวจ ณ วันนี้นะครับ ยี่สิบสาม เดือนสองเนี่ย แต่สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด เนี้ยนะครับ จะมาผมเนี่ยจะคัดมาเฉพาะหุ้นที่มีอัตราปันผลในรอบนี้สูงถึง สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีจำนวน สิบ หุ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมาเล่าถึงผลการดำเนินงานนะครับ การจ่ายปันผลรอบนี้และในอดีต รวมทั้งผลตอบแทนราคาในปี หกสี่ และณวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ อัตราปันผลที่ใช้หลักๆใน อี พี เนี้ยจะคำนวณจากเงินปันผลที่จะจ่ายในรอบนี้ เทียบกับราคาณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยจะแตกต่างจากหน้าเว็บตลาดหลักทรัพย์ เพราะของตลาดเป็นการคำนวณเงินปันผลที่จ่ายในรอบหนึ่งปีเต็ม ซึ่งในแต่ละบริษัทเนี่ยผมก็มีอัตราปันผลในรอบปีมาแสดงให้ดูประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลชุดนี้ผมจะเรียงตามวันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี ก่อนก็คือวันที่หนึ่งนั่นแหละครับ ไปจนถึงวันที่สี่ ลองไปฟังกันครับว่า สิบ หุ้นที่จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ที่มีอัตราปันผลในรอบนี้สูง สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับที่จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็คือบริษัทอะมานะฮะ อะมานะนะครับ ลิสซิ่ง จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ตัวย่อ เอ เอ็ม เอ เอ็น เอ เอช ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ เป็นประกอบธุรกิจให้เช่าซื้อและเช่าการเงินเป็นหลัก ส่วนผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดจุดสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง รายได้ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ จากในส่วนของรายได้สัญญาเช่าซื้อ และรายได้อื่นๆเพิ่มขึ้น สอง บริษัทมีการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นลดลงนะครับ แล้วก็มีผลขาดทุนและประมาณการการด้อยค่า เอ็น พี เอ ลดลงจากปีที่แล้ว และ สาม นะครับ บริษัทมีต้นทุนทางการเงินที่ลดลง ทำให้กำไรสุทธินะครับ ต่อหุ้นประจำปี หกสี่ อยู่ที่ สามจุด ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทต่อหุ้นครับ การจ่ายปันผลนะครับ ปันผลรอบนี้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อหุ้น วันขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสิบห้า ในรอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ในส่วนการจ่ายปันผลในปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ จ่ายมาแล้ว หนึ่ง ครั้ง เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนสี่ นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาทต่อหุ้นนั่นเอง ราคาปิดสิ้นปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า เมื่อดูผลตอบแทนราคาในปี หกสี่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท ปรับตัวลดลงจากต้นปีมา หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง เท่า พี บี อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เท่า และเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดเนี่ยครับ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาบริษัทที่สองนะครับ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ บาท สี่สิบ ล้านบาทนะครับ ตัวย่อ บี ซี พี ลักษณะการประกอบธุรกิจ ประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันและการค้าน้ำมัน และธุรกิจการตลาด รวมถึงลงทุนในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียว ธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาธุรกิจใหม่ๆ ในส่วนผลการดำเนินงานประจำปี หกสี่ นะครับ มีกำไรสุทธิ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เพิ่มสูงถึง สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากรายได้รวมครับที่เติบโตสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากราคาน้ำมันดิบ และราคาน้ำมันสำเร็จรูปในสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ สอง ต้นทุนขายและบริการเพิ่มขึ้นน้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จึงทำให้มีกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นมาก สาม มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น สี่ และยังมีส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท จากปีที่แล้วที่ขาดทุนอยู่เกือบ หกร้อย ล้านบาท ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า บาทต่อหุ้น ในส่วนการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับ จ่ายที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้น วันขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกห้า ในรอบดำเนินงานเป็นการปันผลจากกำไรสะสมนะครับ แล้วก็ข้อมูลการจ่ายปันผลในปี หกสี่ นะครับ จ่ายมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สี่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น และครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า จ่ายที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้น ในส่วนของราคาปิดณสิ้นปี หกสี่ นะครับ BCP ปิดที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับ ในภาพของผลตอบแทนราคาประจำปี หกสี่ อยู่ที่ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าดูราคาณวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีเลยล่ะครับ ในส่วน พี อี อยู่ที่ ห้าจุดห้า เท่า พี บี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดนี้นะครับ อยู่ที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ บริษัท ทิปโก้ แอสฟัลท์ จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ตัวย่อ ที เอ เอส ซี โอ ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางมะตอย สำหรับการนำไปใช้ในการก่อสร้างถนน และซ่อมบำรุงผิวการจราจร ทางยกระดับ ผิวทางวิ่งขึ้นลงของสนามบิน ทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในส่วนผลการดำเนินงานนะครับ กำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท ลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง รายได้จากการขายและบริการลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ เนื่องจากบริษัทเลือกใช้กลยุทธ์ในการขายแบบเลือกประเทศนะครับ แต่เมื่อดูที่กำไรสุทธินะครับ ลดลงมากกว่ารายได้ที่ลดลงนะครับ เพราะว่ามีการขาดทุนจากสัญญาซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้าประมาณ หนึ่งพันสี่สิบแปด ล้านบาท จากปีที่แล้วที่มีกำไรอยู่ แปดร้อยสอง ล้านบาท เป็นผลให้ทำไร เอ่อ กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับ ข้อมูลการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สอง มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกห้า ในรอบดำเนินงาน หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลในปี หกสี่ นะครับ จ่ายมาแล้วถึง สาม ครั้ง ครั้งแรกวันที่ เก้า เดือน สอง จ่ายที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทต่อหุ้น ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สี่ จ่ายที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้น และครั้งที่สาม วันที่ เก้า เดือน เก้า จ่ายที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้น แล้วก็ราคาปิดณสิ้นปี หกสี่ นะครับอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ บาท ผลตอบแทนราคาประจำปี หกสี่ อยู่ที่บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และเมื่อดูราคาล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสอง นะครับราคาปิดอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับต้นปีแล้วก็มี พี อี ที่ สิบสองจุดเก้า เท่า พี บี ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปนะครับบริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัดมหาชนมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามสิบเอ็ด ล้านบาทตัวย่อ ที เอช เอ เอ็น ไอ ลักษณะการประกอบธุรกิจการบริการให้เช่าซื้อทรัพย์สินและบริการเช่าสินทรัพย์แบบ Leasing และให้บริการธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลักโดยเน้นลูกค้ากลุ่มหลักคือรถบรรทุกทั้งรถใหม่และรถใช้แล้ว ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ล้านบาทลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับเนื่องจาก หนึ่ง รายได้รวมลดลงเนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยจากสัญญาเช่าซื้อที่ลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เหตุที่กำไรลดลงมากกว่ารายได้ที่ลดลงก็คือมีค่าใช้จ่ายบริหารที่เพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดเพิ่มสูงขึ้น สองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเพิ่มจากปีที่แล้วถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทต่อหุ้น มาดูการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับจ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหุ้นวันขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สอง มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า ในรอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ข้อมูลการจ่ายปันผลในปี หกสี่ นะครับจ่ายมาแล้วหนึ่งครั้ง จ่ายที่เอ่อจ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ นะครับจ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาทเช่นเช่นเช่นกันนะครับ ส่วนราคาปิดณสิ้นปี หกสี่ อยู่ที่ สี่จุดสามแปด บาทผลตอบแทนราคาประจำปีอยู่ที่บวกมา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อดูราคาปิดล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง บาทปรับตัวเพิ่มขึ้นมา จากต้นปีเล็กน้อยนะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมี พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด เท่า พี บี อยู่ที่ สองจุดสาม เท่า และเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มานะครับบริษัท ที พี ไอ Poline Power จำกัดมหาชนมูลค่าตลาดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทตัวย่อ ที พี ไอ พี พี ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าโดยประกอบด้วยโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนทิ้งและโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ซึ่งโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีและประกอบธุรกิจสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติ ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง รายได้จากการขายไฟฟ้าลดลง สอง ต้นทุนขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นสวนทางกับยอดขายที่ลดลง ทำให้กำไรขั้นต้นลดลง และ สาม นะครับ มีต้นทุนในการจัดจำหน่ายและค่าใช้จ่ายในการบริหารเพิ่มขึ้น สวนทางกับรายได้ที่ลดลง ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า บาทต่อหุ้น ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาทต่อหุ้น วันขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สอง มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกห้า นะครับ ในรอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ แล้วก็ข้อมูลการจ่ายปันผลในปี หกสี่ นะครับ จ่ายมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกวันที่ เจ็ด เดือน ห้า นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปี หกสี่ นะครับ ปิดที่ สี่จุดหนึ่งหก บาท ทำผลตอบแทนราคาติดลบนะครับ ลดลงมา สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อดูราคาล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากต้นปี พี อี อยู่ที่ แปดจุดสาม เท่า พี บี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า และเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาบริษัท พรีเมียร์ มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ตัวย่อคือ พี เอ็ม ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวข้อมูลไม่ขึ้นนะครับ รอสักครู่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆคลิก โอเค หนึ่งนะครับ จัดจำหน่าย และเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค แบ่งเป็น ห้า กลุ่มนะครับ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยว ผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ลูกอม ผลิตภัณฑ์ยาและอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนตัวและของใช้ในครัวเรือน โดยมีร้านค้ากว่า สามหมื่น แห่งทั่วประเทศ ติดต่อค้าขายโดยตรงกับบริษัทนะครับ ในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับ มีกำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ล้านบาท ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง แม้รายได้โดยรวมเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น แต่บริษัทเนี่ยมีต้นทุนขายและบริหารเนี่ย รวมทั้งต้นทุนในการจัดจำหน่ายและค่าใช้จ่ายบริหารเนี่ยเพิ่มมากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ความสามารถในการทำกำไรลดลง เป็นผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ บาทต่อหุ้น และก็การจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สาม มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า นะครับ รอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลในปีที่ผ่านมานะครับ จ่ายมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น ครั้งที่ สอง วันที่ แปด เดือน เก้า จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ราคาปิดสิ้นปีของ พี เอ็ม อยู่ที่ เก้าจุดเก้าศูนย์ บาท ทำผลตอบแทนราคาประจำปี หกสี่ มาเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนราคาปิดล่าสุดอยู่ที่ เก้าจุดแปดศูนย์ บาท ลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับต้นปี มี พี อี อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ เท่า พี บี อยู่ที่ สามจุดแปด เท่า และเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับ คิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมานะครับ บริษัทพรีเมียร์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ล้านบาท ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจให้เช่าอาคารสำนักงาน และลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีบริษัทย่อยหนึ่งแห่งคือบริษัท Data Pro Computer System จำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจเป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศแบบครบวงจร มีผลิตภัณฑ์ที่บริษัทย่อยพัฒนาขึ้นเอง และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนจำหน่ายจากบริษัทชั้นนำของโลก รวมถึงการให้บริการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศด้านต่างๆ ผลการดำเนินงานนะครับ กำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสาม ล้านบาท ลดลงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับ เนื่องจาก หนึ่ง รายได้ที่ลดลงกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อซัพพลายเชนการผลิตสินค้าไอทีบางประเภท ที่ต้องรอนานกว่า สี่ เดือน อีกทั้งการดำเนินงานติดตั้ง และส่งมอบงานที่ต้องล่าช้าออกไป และหน่วยงานต่างๆ มีการลงทุนโครงการใหญ่ๆลดลง แล้วก็สองนะครับ มีต้นทุนขายและบริการ และค่าใช้จ่ายในการบริหารลดลงน้อยกว่ารายได้ที่ลดลง ส่งผลต่อความสามารถในการทำกำไรนั่นเองนะครับ เป็นผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สาม มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า ในรอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ข้อมูลการจ่ายปันผลในปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ จ่ายมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น ครั้งที่ สอง วันที่ สาม เดือน เก้า จ่ายที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้น ข้อมูลราคาปิดสิ้นปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนราคาปี หกสี่ อยู่ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาปิดล่าสุดนะครับ อยู่ที่ หกจุดสามห้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากต้นปีมาประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม เท่า พี บี อยู่ที่ สองจุดแปด เท่า โดยมีเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ หกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สิบจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ตัวย่อ ที โอ พี ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจการกลั่นและจำหน่ายน้ำมันปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีธุรกิจหลักคือการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ธุรกิจปิโตรเคมี และธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน และก็ยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องหลากหลาย เช่น ธุรกิจไฟฟ้า ธุรกิจสารทำละลาย ธุรกิจบริการการขนส่งทางเรือและทางท่อ ธุรกิจพลังงานทดแทน ธุรกิจผลิตสารตั้งต้นสำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์สารทำความสะอาด เป็นต้น ผลการดำเนินงานนะครับ กำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เพิ่มสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากราคาน้ำมันดิบและราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นในปีที่ผ่านมานะครับ สอง การบริการการบริหารจัดการต้นทุนขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้กำไรขั้นต้นเพิ่มสูงขึ้น สาม อันหนึ่งนะครับ แม้บริษัทจะมีผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท และขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังกำไรสูงถึงขนาดนี้ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของกำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับ จ่ายที่ สอง บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สาม มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกห้า ในรอบดำเนินงานเป็นการปันผลจากกำไรสะสมนะครับ ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลในปี หกสี่ นะครับ จ่ายมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ เอ้ย ยี่สิบหก เดือนสี่ นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ บาท ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้า จ่ายที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ บาท ก็ข้อมูลราคาปิดสิ้นปีนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า บาท ปรับตัวลดลงมา สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประจำปี หกสี่ แล้วก็เมื่อดูจากราคาล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสอง ปิดที่ ห้าสิบสาม บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากต้นปี พี อี อยู่ที่ แปดจุดหก เท่า พี บี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่า โดยมีเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับ คิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ บริษัทต่อมานะครับ บริษัท เอเชียน อินซูเลเตอร์ จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ตัวย่อก็คือ เอ ไอ ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ มี สาม ธุรกิจหลักด้วยกันนั่นคือ หนึ่ง ธุรกิจผลิตและจำหน่ายลูกถ้วยไฟฟ้า สอง ธุรกิจวิศวกรรม สาม ธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันพืชและพลังงานทดแทนน้ำมันไบโอดีเซล ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับลดลง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับเนื่องจาก หนึ่ง แม้บริษัทจะมีรายได้รวมนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เหตุที่กำไรลดลงก็เพราะต้นทุนการขายนะครับเพิ่มมากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้กำไรขั้นต้นปรับตัวลดลงแล้วแล้วก็อีกทั้งนะครับมีผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ยี่สิบ ล้านบาทนะครับจากบริษัทย่อย ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสามสี่ บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับเป็นการจ่ายที่ ศูนย์จุดสี่สอง บาทต่อหุ้นขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สี่ มีนาคม หกห้า จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า นะครับในรอบดำเนินงานเป็นการปันผลจากกำไรสะสม ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลประจำปี หกสี่ นะครับจ่ายมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้นครั้งที่สองวันที่ เจ็ด เดือนเก้า จ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทต่อหุ้น ราคาปิดสิ้นปี หกสี่ นะครับปิดที่ หกจุดเก้าศูนย์ บาท ปรับตัวลดลงมา สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประจำปี หกสี่ แล้วมาดูจากราคาล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับปิดที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากต้นปี พี อี อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง เท่า พี บี อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เท่า โดยมีเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ สิบ บริษัท เอ ไอ Energy จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ หกพันสี่สิบสาม ล้านบาท ตัวย่อก็คือ เอ ไอ อี ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับเป็นผู้ผลิตน้ำมันไบโอดีเซล น้ำมันพืช กลีเซอรีนบริสุทธิ์ และผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากน้ำมันปาล์มดิบคุณภาพดี ก็คือ เอ ไอ อี นี่เป็นบริษัทย่อยของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี หกสี่ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก ล้านบาท ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับเนื่องจากแม้รายได้โดยรวมนะครับจะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีต้นทุนขายและบริการเพิ่มขึ้นมากกว่านะครับทำให้กำไรขั้นต้นเนี่ยลดลง และสองนะครับบริษัทมีผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ยี่สิบ ล้านบาทนะครับจากการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะเสีย แล้วก็ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี หกสี่ นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองสี่ บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับจ่ายที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สี่ มีนาคม หกห้า นะครับจ่ายปันผล ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ในรอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ การจ่ายปันผลในปี หกสี่ นะครับจ่ายมาแล้ว หนึ่ง ครั้ง เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนสี่ นะครับจ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้น แล้วข้อมูลราคาปิดสิ้นปี หกสี่ นะครับ ปิดที่ สี่จุดสามหก บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประจำปี หกสี่ และมาดูราคาปิดล่าสุดที่ สี่จุดหกสอง บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากต้นปีมาแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ มี พี อี ที่ สิบสี่จุดสาม เท่า พี บี อยู่ที่ สองจุดแปด เท่า โดยมีเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และนี่ก็เป็นตารางสรุปของ สิบ หุ้นปันผลนะครับ ที่มีอัตราปันผลในรอบนี้สูงถึง สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ที่คัดกรองมาจากหุ้นที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ยี่สิบสี่ หุ้นในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ โดยหุ้นที่มีอัตราปันผลสูงที่สุดนะครับ ก็คือ พี ที มีอัตราปันผลที่ หกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือหุ้นที่มีอัตราปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ก็จะมี เอ ไอ กับ เอ ไอ อี รองลงมาคือหุ้นที่มีอัตราปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าก็คือ TASCO นะครับ และนอกนั้นนะครับก็จะอยู่ ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนอกจากนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าทั้ง สิบ หุ้นดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีอัตราปันผลในรอบปีที่สูงเช่นกัน โดยอยู่ระหว่าง สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนใครนะครับอยากรู้ว่าทั้ง ยี่สิบสี่ หุ้นนะครับที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมเนี้ยมีหุ้นอะไรจ่ายปันผลเท่าไหร่กันบ้าง สามารถตามไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากไว้ให้คิดเหมือนเดิมนะครับสำหรับหุ้นขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี หลังจากหุ้นที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ราคาจะปรับตัวลดลง อันนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะเก็งกำไรหุ้นนะครับลดลงจากที่ไม่ได้รับปันผล เพราะฉะนั้นถ้าหวังจะซื้อหุ้นปันผลก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยต้องพิจารณาด้วยว่าปันผลที่จะได้รับกับราคาหุ้นที่จะย่อหลังจากขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วเนี่ยแบบไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ แล้วก็ยังอยากย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าการคัดเลือกหุ้นที่จะลงทุนเนี่ยควรใช้อัตราส่วนทางการเงิน และก็การลงทุนอื่นๆประกอบด้วย ไม่ได้ใช้เฉพาะอัตราปันผลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อีกทั้งนะครับยังต้องเข้าใจในธุรกิจ รวมทั้งพอจะมองแนวโน้มของธุรกิจในอนาคตออกด้วย จะช่วยเราหาบริษัทที่จะลงทุนที่สามารถจ่ายปันผลให้เราได้ในระยะยาวด้วยนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้นนะครับไม่ได้ชี้นำว่าบริษัทไหนน่าลงทุนกว่าบริษัทไหนหรือผลตอบแทนการลงทุนจะไม่เปลี่ยนไป เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจควรต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนเสมอ สุดท้าย ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้ เพื่อไม่พลาดความรู้และข้อมูลหุ้นดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ